เช้าวันเสาร์นะครับ วันนี้เราออก เจ็ดโมงแล้วเนาะก็ กำลังมุ่งหน้าไปมหาลัยกัน เนี่ยรถก็เริ่มรู้สึกเริ่มเยอะนิดนึงนะมันเป็นแบบ หนึ่งตุลาเป็นวันต้นเดือน นะเป็นวันต้นเดือนพอดีคิดว่าคนน่าจะออกเดินทางไปนู่นไปนี่กันเยอะหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ ก็เยอะกว่าเสาร์อื่นๆที่ผ่านมานะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ลากยาวถึงเย็นเลยเหมือนกันเนาะก็เดี๋ยวเราลองดูว่า วันนี้จะเป็นไงบ้างนะไป รถเยอะน่าดูเลยอะ รถติดแล้วเนี่ย เช้าวันเสาร์เจ็ดโมงเช้าบนทางด่วนโอ้โหติดอะไรกันครับเนี่ย เอ๊ะหรือว่าวันเสาร์ต้นเดือนคนมาทำงานกันหรอ นี่ติดเหมือนวันธรรมดาเลยเนี่ยตรงเนี้ย ท่าเรือนะครับ หางแถวน่าจะเนี่ย ประมาณ สัก เจ็ดแปดร้อยเมตรนะเกือบเกือบกิโลอ่ะต้องมีนะครับเพราะว่าเอาจริงก็จากตรงนี้ถ้าเกิดเลยไปตรงพระรามสี่แล้วมันไม่มันไม่ติดแล้วอะไรเงี้ย คือโดยปกติอ่ะถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ยเวลาประมาณอย่างเงี้ย คือบนทางด่วนทางลงพระรามสี่เนี่ยเขาจะปิดไว้ใช่ไหม รถที่รถที่จะลงพระรามสี่คือลงไม่ได้ต้อง วิ่งไปทางอื่นเลยแต่ว่า วันเสาร์เนี่ยเขาไม่ปิด เอ๊ะแล้วมันติดอะไรนะ หรือเราควรจะเลี่ยงไปอีกทางนึงดี ผมว่าผมออกซ้ายดีกว่า ผมออกซ้ายแล้วก็เดี๋ยวผมจะไป ทางฝั่งพระรามสามน่าจะดีกว่านะวันนี้ ดูทรงนะเพราะว่า ฝั่งพระรามสามน่าจะโล่งกว่านี้เยอะเลย ไม่รู้ติดอะไร อ่ะติดติดน่าดูเลยเนี่ย งงเลยเกาหัวเลย เอ๊ะเช้าวันเสาร์เช้ามากเลยนะเจ็ดโมงเช้าเลยนะ ไม่รู้มีไม่รู้มี special event หรืออะไรนะครับ หรือเกิดอุบัติเหตุหรือรถเสียหรืออะไรอย่างนี้เนาะ ไม่แน่ใจไม่รู้รถติดยาวมาก โชคดีนะครับที่ทางด่วนเนี้ยมันเป็น loop ใช่ไหม เนี่ยเราเข้า loop R แล้วตรงเนี้ยมันก็แบบ วนขวาอย่างเดียวได้แล้ว คือ คือตรงเนี้ย สุดท้ายมันก็จะไปบรรจบกันตรงเอ่อ แถวแถว วิชัยยุทธอ่าตรงนั้น รามา วิชัยยุทธพระรามหกอะไรแถวนั้นนะครับ เราก็ตรงไปทาง หมอชิดแจ้งวัฒนะอะไรอย่างงี้ได้เลยนะ ส่วนถ้าใครจะแบบ ย้อนกลับมาก็ตรงนี้เป็นลูปแล้ว วนขวาเขาก็เลยเรียกกันว่าลูป R แต่ถ้าเกิดลูปวันนี่จะอยู่โตเกียวนะ เฮ้ยไม่ใช่ดิ โอซาก้าดิเออ แม่ ได้อย่างไรวะเนี่ยพลาดได้ยังไงวะเรื่องนี้ คือเอาจริงกับฝั่งเนี้ยมันจะมันจะอ้อมกับฝั่งนู้นหน่อยหนึ่งประมาณ หนึ่งหรือสองกิโลเนี่ยแหละระยะทางที่มันยืดออกมานะครับแต่ว่าเอาจริงๆคือบางครั้งเนี่ยเราใช้หลบแบบ เราใช้หลบรถติดได้ดีมากเลยนะตรงเนี้ยคือ รถติด มันก็ จริงๆมันติดอยู่อยู่ไม่ไกลหรอกตรงนั้นน่ะแต่ว่ามันเสียเวลามากไง จากการที่เราแบบบางทีเราเราอ้อมมาทางนี้หน่อยหนึ่งนะแต่มันไปได้มันไปได้ดีกว่าเยอะเลยเออมันไปได้เร็วกว่าเยอะเลยนะครับ แต่ฝั่งนี้ก็จะเจอรถแบบรถใหญ่วิ่งเยอะนิดนึงนะรถวิ่งออกเมืองอะไรอย่างเงี้ย รถบรรทุกเยอะแล้วก็รถพวกแบบ ตู้ทึบอะไรเงี้ย วัยรุ่นสร้างตัวอะไรเงี้ยเยอะ ซึ่งก็เข้าใจได้ฮะมันเป็นเส้นทางอุตสาหกรรมนะ ที่เขาจะออกไปนอกเมืองกันนะครับ เราก็จะเจอของกินเออ เปิดไฟแล้วไม่เลี้ยวนะครับ อันตรายจัง เดาใจไม่ถูกเลย จะออกไม่ออก อ่าตรงเนี้ยเรา เราถึงตรงช่วงที่มันตัดกันแล้วระหว่างทางด่วนที่เรามาทุกวันนะปกติกับ กับทางด่วนสองที่เราอ้อมมาจากบางโคล่นะครับมาทางบางโคล่นะก็ตรงเนี้ย เขาเรียกทางด่วนอะไรไม่แน่ใจเหมือนกัน เขาเขาเรียกตรงไหนก็ไม่รู้แต่มันอยู่หน้าโรงโรงพยาบาลวิชัยยุทธอะพอดีพอดีเลย นะครับ เนี่ยเราก็จะออกมาจากตรงเนี้ยถ้าเกิดมาปกตินะ ตรงนี้ก็จะเป็น ทางด่วนเดียวกันละ มันประหยัดเวลานะประหยัดเวลาแต่ว่า ช้าอ่าระยะทางยาวไปประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลเท่าที่เคยเท่าที่เคยเห็นป้ายนะ เออประมาณนั้นนะครับ ก็เอาไว้เลี่ยงฮะไว้เลี่ยงช่วงที่แบบรถติดจัดๆตอนเช้าๆหรืออะไรเงี้ย นะ แต่เออแต่แปลกวันนี้วันนี้รถเยอะจัง ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะครับ ก็ ตบซ้ายมาเฉยเลย นะ เมื่อกี้กำลัง จะไปทางเลนซ้ายนะครับก็วัวค่อยๆ คลานออกมาเปลี่ยนเลนมาทางซ้ายแต่ดีฮะ ขับช้าอย่าวิ่งขวาอันตรายมาก ตอนแรกเราว่าเราจะเข้าไป rest area นะไปซื้ออะไรกินหน่อยตอนเช้าวันเสาร์แต่ว่า เราไปมหาลัยเลยดีกว่าเดี๋ยวไปกินข้าวที่มหาลัยดีกว่านะครับ จะต้นเดือนกลางเดือนปลายเดือนก็ไม่อยากแบบ อู้ฟู่นะ <laughs> ไปกินที่มหาลัยก็ดีครับราคานักศึกษาแถมใช้คนละครึ่งได้ด้วยเออ ก็ก็ถือว่าประหยัดดีเนาะ ใช้ได้ที่สำคัญนะอร่อยด้วยแหละ เราไปกินตอนเช้าเขาเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเอออร่อยอร่อย ข้าวมันไก่ ข้าวแกงก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยมีหลายอย่างเลยแต่เราชอบกินข้าวมันไก่กับข้าวแกง เกียร์ของ Evo มันจะชิดนะ เวลาเวลาขับอ่ะ คือแบบพอถึงช่วงหนึ่ง แม่งหมดละ ไปนิดนึงหมดอีกแล้วนะเนี่ยห้าเกียร์แล้วหมดแล้ว <laughs> ความเร็วขึ้นมาขึ้นมาไม่เท่าไหร่เองหมดห้าเกียร์แล้วนะครับรอบก็ รอบก็สูงหน่อยเพราะมันเป็นเกียร์เกียร์แบบ เกียร์มันจะโค้ดกว่ากว่ารถทั่วไปอะเนาะ เออ แต่ feel feel การเข้าเกียร์ก็จะเป็น อีกแบบหนึ่งนะการเข้าการปล่อยเกียร์อะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบ feel ประมาณหนึ่ง นะครับ ใครบอกขับ อี โว วิ่ง สองร้อยกว่าเกือบสามร้อยเนี่ยอย่าไปเชื่อนะ <laughs> ถ้าบอกเกียร์เดิมนี่อย่าไปเชื่อนะ หมด หมดแน่นอน นะ ผมเคยขับเล่นๆกับเพื่อนสมัยก่อนตอนที่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ย ในสนาม สุดเกียร์ห้า อี โว สาม เราตอนนั้นรอบอยู่ประมาณเกือบ เจ็ดพัน เลย ร้อยแปดสิบ นิดๆ ไปต่อไม่ได้แล้ว เออ ในขณะที่เพื่อนแม่งขับ ดี ดี ไฟ อยู่ข้างๆ เราหมดแค่หมดห้าใช่ไหมเพื่อนแม่งสับหกโปร แซงขึ้นไปเลย แล้วก็ ให้มันจบตรงนั้นไป นะครับ ไม่พอเราก็เลยไปเอาคืนกับเพื่อน เพื่อนที่ใช้อิมอ่ะไอตีตี เสียตีเสียตีเนี่ยเรียกไอตีไม่ได้ เสียตีเนี่ยใช้อิม เกียร์ เอ โคตรโคตรเลย โคตรหมายถึงว่าเกียร์มันชิดนะอัตราทดมันชิดอ่ะจะสับไวมากหนึ่งสองสามนี่ตามเขาไม่ทันอ่ะ เสียเขาโดดออกแบบรุชอะไรอย่างเงี้ย เราว่า อีโว แม่งโคตรแล้วนะแม่งยังไม่โคตรเท่ายังยังออกตัวสู้ไม่ได้บอกเลย ไอ้ตีถ้ามึงดูนะมึงคอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยนะ <laughs> ว่าว่าเหตุการณ์วันนั้นเป็นยังไงเป็นอย่างไรนะครับ แล้วเราก็แซงตีไปตรงแบบประมาณร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบอ่ะเกียร์ห้าแล้วตีหมดเหมือนกัน ตีแบบไม่ไหวแล้ว <laughs> รอบตึงแล้ว อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เออเนี่ยที่พูดที่พูดเรื่องเรื่องนี้ขึ้นมาเพราะว่าเมื่อสองอาทิตย์ก่อนต้องโทรคุยกับตีอยู่อะ คุยกับมันประมาณแบบ สองชั่วโมงสามชั่วโมงอะงงเลย <laughs> แล้วก็คุยถึงเรื่องนี้กันอะเออตลกดีนะอิมกับอีโวนะก็ เอาจริงก็ ก็สนุกสนุกอะเออแต่ว่าเราก็เราก็ได้รู้ performance รถของแต่ละรุ่นด้วยนะว่ามันเป็นยังไงนะครับ เด็กๆก็นั่นแหละ อยากทำอะไรก็ได้ทำถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยากถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำในสิ่งที่อยากเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เหอะแต่แม่งก็ยังแบบ โชคดีหน่อยที่แบบได้ทำ เนาะ ก็อ่ะ เดี๋ยวเรา จะถึงมหาลัยแล้วครับ ก็จะพยายามพูดแบบไม่ได้เยอะมากเนาะเพราะว่าเท่าที่ดูก็ เวลา พูดอะไร ออกไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ เข้าใจบางทีหลายๆคนก็อาจจะไม่ได้ดูไม่ไม่ไม่ได้ดูเพราะอยากฟังเรื่องที่เราโม้ให้ฟังอะไรเงี้ย นะครับ อีโวต้องขับงี้ smooth smooth งี้เนี่ยหมดแล้วห้าเกียร์ <laughs> หมดแล้วขึ้นมาฮะขึ้นมาเกียร์ห้าแล้วเมื่อกี้ <laughs> ความชึดความชึด <laughs> ความชึดความตีด <laughs> ความชิดความตืดของเกียร์เนี่ยมันโอ้โหมัน มันยิ่งกว่าใครเพื่อนเลยนะอีโวเนี่ย จริงๆก็อย่างอย่างที่บอกอะเจอได้อย่างเดียวก็นั่นอะ อาร์ เอ อะ <laughs> เกียร์ อาร์ เอ ของของของอิมเนี่ยแหละ นะครับ จะทันจอดในช่องไหมนะ ตรงนี้ เหมือนจะยังมีช่องจอดอยู่เราชอบจอดในช่องนะวันเสาร์อ่ะเพราะว่าหนึ่งเลยคือ รถอะมันไม่ได้เยอะมากใช่ไหมพวกเจ้าหน้าที่หรืออะไรเงี้ยที่เขาไม่ได้มาทำงานอ่ะเจ้าหน้าที่หรืออาจารย์ประจำบางบางท่านที่เขาไม่ได้เข้ามาสอนอะไรเงี้ย เขาก็ไม่ได้มาทีนี้พอผมเข้ามาว่าผมก็มาจอดในในใต้ร่มไม้นะมันก็จะแบบ ไม่ทำให้รถร้อนมากเนาะ อืมชอบชอบชอบจอดแบบนั้นมากกว่านะครับ เปิดผิด
เก้าสามสามศูนย์กั้นรางสามสิบห้าคัน
กรุณาวางมือใกล้ใกล้ปุ่มเพื่อรับบัตร กรุณารับบัตร ขอบคุณค่ะ
เทอมที่แล้วมานี่จอดหน้าตึกตรงนี้เลยนะตอนแบบ วันเสาร์อะไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ นะครับ แต่ว่า ช่วงนี้เนี่ยเหมือนเขาเอากลวยมาตั้งนะน่าจะมีรถผู้บริหารมาจอด บ้างหรืออะไรเงี้ยนะครับก็ เดี๋ยวเราลองดูว่ายังไง แต่คิดว่า ไม่ได้ ไม่ได้จอดในนั้นหรอกเอ้ยไม่ได้จอดตรงนั้นหรอกเดี๋ยวเราไปจอดในแบบ ที่ของเราตรงนั้นดีกว่าเนาะ ก็น่าจะ work กว่าเยอะเลยนะครับ พี่ฮะ ตรงนี้ได้ไหมพี่ตรงนี้นะ ขอบคุณครับ อ่าเราก็ได้ที่จอดใกล้ๆประตูแล้ว ดีจริงๆเลยนะครับพี่ พี่รอพอท่านนี้แกก็ ผมเห็นแกทุกวันเลยนะก็เคยซื้อน้ำซื้ออะไรให้แกดื่มก็ จนจำหน้ากันได้นะครับไม่ว่าจะเปลี่ยนคันไหนมาเขาก็จำเราได้เออก็ดีเหมือนกัน ก็ถือว่าเป็น โชคดีของเรา วันนี้น่าจะมีงานนะมหาลัย เห็นแบบมีคน คนบุคคลภายนอกมาเพียบเลยนะครับ มีพวก เมื่อกี้เห็นมีเหมือนนักเรียนนะ นักเรียนมาจากต่างจังหวัด โอเค ไปเรียบร้อย ไปทำงานที่เรารักกันดีกว่านะครับ ไปละ ทำงาน